นี่จ้า หน้าตามันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยเนาะ นี่ ออกนี่ดู นี่หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้ไก่สองโล สองโลกว่า เราก็จะเพิ่มรสชาติลงไป เพิ่มรสชาติเพิ่มความอร่อย เราต้องปรุงรสนิดนึงนะคะ โดยส่วนตัวแล้วจะเป็นคนทานอาหารรสจัดมาก นี่เลย หน้าตามันก็จะประมาณนี้เนาะ อุ้ยหอมมาก หอมมากนะทุกคนขอบอก โอ้ เป็นไง สะใจไหม ทำที มันก็กำลังนึ่งข้าวเหนียวนะจ๊ะ ขอชิมหน่อยสิ เป๊ะเวอร์ อร่อยเป๊ะเวอร์ แซ่บมาก ขอบอก แซ่บมากแซ่บมาก ส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบทานอาหารรสจัด ทำอะไรก็ต้องจัดนิดๆ เวลา แต่กับข้าวเหนียวอ่ะ มันก็จะรสชาติพอดี เราก็จะเอาข้าวเหนียวไปมูนก่อนนะจ๊ะทุกคน ถ้าไม่มูนก็ได้แต่แหละ แต่ว่ามันไม่อร่อยไงสำหรับตัวเรานะ สูตรใครสูตรมันเนาะ สูตรอีฉันคืออร่อยจ้า นี่เลยจ้า ยั่วๆจ้า ยั่วๆเลยจ้า เราก็เปิดไฟแรงหน่อยนึง ข้าวเหนียวลองซิ คือซึ้งอ่ะมันใช้กับเตาไฟฟ้าไม่ได้นะทุกคน ก็คือต้องใช้ซึ้งตัวเนี้ยนึ่งแทน ซึ่งซึ้งตัวเนี้ย มันจะได้ประมาณเนี้ย มันจะนึ่งได้ไม่เยอะ เพราะมันเป็นหม้อนึ่ง พยายาม นี่ให้ดูข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสวยไหมทุกคน เราเปิดไฟให้ นี่ ข้าวเหนียว ขาวมาก นิ่มแล้วล่ะ ข้าวเหนียวอ่ะ ใช้ได้ละ เดี๋ยว เอาข้าวเหนียวลง โอ้ยหม้อจะไหม้แล้วจ้า นึ่งทีไรหม้อไหม้ทุกที โอ้ยมันเป็นอะไร หอมมากขอบอกขอบอก ดึงกระทะเต็มเต็มจุกๆกันไปเลยจ้า นี่ให้ดู เราจะผัดกันแบบจัดๆไปเลย รสชาติเจ้มจน ท่านผู้ชิมบอกรสชาติอร่อย เพราะว่าหนูเป็นคนทานจัด คือเรารู้ตัวเป็นคนที่ทานอาหารรสจัด เราก็จะทำอาหารรสจัดนิดนึง ให้มันถึงรส เราอย่าเผลอนะทุกคนเดี๋ยวมันจะไหม้ นึ่งข้าวหม้อที่สองต่อนะจ๊ะ เตาไฟฟ้ามันอย่างนี้แหละ มันจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ นึ่งข้าวหม้อที่สองแล้วนะจ๊ะ หม้อหนึ่งผ่านไปหม้อสองกำลังตามมา เพราะว่าไส้เราทำเยอะไง ไส้เราทำเยอะเราก็ต้อง พันให้มันหมด โอเคจ้า คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูตอนที่พันเสร็จแล้วเนาะ แค่นี้นะจ๊ะ